มากันที่เรื่องราวสุดน่ารักค่ะของคู่เพื่อนซีนะคะ อย่างทางด้านของสาวเบสรักวนีคำสิงกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้มีการเดินทางไปออกรายการคุยแซบโชว์ค่ะคุณผู้ชม และในบางช่วงบางตอนของรายการนั้นนะคะ ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอง ก็ได้มีการเคลียร์ถึงสถานะเบสคำสิงแล้วค่ะ ว่างานนี้เนี่ยคบจริงหรือว่าจิ้นกันแน่นะคะ ซึ่งในรายการค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยโสดครับพี่ก็มีคนมาจีบบ้างครับ เวลาทำงาน แต่ก็จะส่งข้อความมา Instagram นะคะ หรือว่า Facebook และหลังๆเนี่ยก็มีผู้ชายเข้ามาจีบมากขึ้นนั่นเอง เป็นผู้หญิงเนี่ย 40% ผู้ชาย 60% ค่ะ และก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีคนมาสนใจ เพราะว่าเรามีครอบครัวนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพศหญิงเพศชายเข้ามาได้หมดค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เราเองเนี่ยก็รับได้หมดและเปิดกว้างเหมือนกัน ไม่ว่าเพศไหนนะคะ บางทีเนี่ยเราแต่งหญิง คนก็บอกว่าเราไม่เหมือนค่ะ แต่พอเราแต่งผู้ชายก็บอกว่าเราเหมือน สรุปเนี่ยจะให้เป็นอะไรก็เป็นไปเลยตามที่คุณคิดนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อเราที่เราสื่อสารเหมือนเดิมนั่นเอง พร้อมกับมีการพูดถึงสาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะ บอกว่ากับเบสรักวนีเนี่ยคนจิ้นเยอะ จริง ๆ วันนั้นเนี่ยคือเราไปรับลูกพี่เจนนี่ได้หมด ถ้าสดชื่นอันนี้เนี่ยคือน้องยูจิน จริงๆเนี่ยเราสนิทกันค่ะ เรารู้จักเขาปีหนึ่งนะคะ พอรู้จักเนี่ยก็สนิทกันไวมาก ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะถูกชะตานะคะ แล้วก็คุยกันรู้เรื่องนั่นเอง เวลามีอะไรก็เชียร์กันค่ะ ไปงานวันเกิดกันบ่อย ค่อนข้างสนิทสำหรับเพื่อนๆระดับในวงการบันเทิงนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้ผมเนี่ยไม่กล้าตอบเรื่องของอนาคตจริงๆ ผมไม่กล้าพูดอะไรไว้ก่อนจริงๆค่ะ เบสเขาเนี่ยก็เป็นคนเก่งนะครับ ทำงานเหมือนเรานะคะ นางทำงานคือนางตั้งใจหมด ขยันมาก รักครอบครัวมาก ทำงานกันมาตั้งแต่เด็กคล้ายๆกันเลย คุยกันตลอดเธอเราเหมือนกันนะเขาน่ารัก ซึ่งพอคลิปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่พูดถึงเบสรักวนีคำสิงห์ค่ะ คุณผู้ชมได้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลแล้ว ก็มี FC แฟนคลับค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายเลยทีเดียว บ้างก็บอกนะคะว่าแอบเชียร์อยู่นะคะ สายตาเนี่ยชัดเจนกว่าเพื่อนแอบเชียร์อยู่นะคะ น่ารักทั้งคู่ บ้างก็บอกค่ะว่าชอบชอบแอบเชียร์ขอให้เป็นคู่จริงสาธุบิ๊กเบสน่ารักเนาะ บ้างก็บอกนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยคืออนาคต ตอนนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่สบายใจและสนิทมากๆ อาจจะมีใจแต่คิดว่าคงชอบเพราะคิดว่าเป็นเพื่อน แต่ถ้าอนาคตเนี่ยคบกันนะคะ หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ปฏิเสธไม่เลี่ยงว่ายังไงก็ไม่คบแปลว่ามีสิทธิ์นั่นเองคุณผู้ชม และนี่นะคะก็คือคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับค่ะ ที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าลุ้นคู่นี้กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว ส่วนงานนี้นะคะอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะ อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ